อิสริยาพร ยานอุบล ผู้จัดการส่วนลูกค้าสัมพันธ์ บริษัท TIPS จำกัด ได้รับการมอบหมายจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย ให้เป็นผู้ดูแลระบบปฏิบัติการการขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์สินค้าจาก ICD ลาดกระบัง มายังท่าเรือ Laem Chabang ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ปี 2022 ระบบการขนถ่ายตู้สินค้าทางรถไฟเรียกว่า Single Rail Transfer Operator หรือชื่อย่อคือ SRTO โดยมีคุณชานนท์เป็นผู้ดูแลการปฏิบัติงาน และจะเป็นผู้ให้ข้อมูล
สวัสดีครับ ผมชานนท์ศักดิ์เสรีกุล ตำแหน่งหัวหน้าแผนกฝ่ายปฏิบัติการในนามของบริษัท TIPS ได้รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการขนส่งสินค้าทางรถไฟ หรือ SRTO SRTO คือโครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการขนส่งตู้สินค้าจากภูมิภาคต่างๆ มายังท่าเรือ Laem Chabang เพื่อลดปัญหาการจราจรที่แออัดบนท้องถนน และมลภาวะทางอากาศที่เกิดจากรถยนต์สำหรับเส้นทางการขนส่งสินค้าทางรถไฟ คิดเป็นสัดส่วนสินค้าอยู่ที่ประมาณ 30%โดยในโครงการ SRTO จะมีเครื่องมือ Rail Mount Gantry Crane สำหรับยกตู้สินค้าขึ้นลงจากขบวนรถไฟขนาด 60 ตัน และ Rubber Tire Gantry Crane ขนาด 40 ตัน และขนาด 30 ตัน ซึ่งในปัจจุบันสามารถทำได้อยู่ที่ 35,000 TEU ต่อ 1 เดือน สำหรับหน่วยงานการรถไฟไทย มีหน้าที่ในการกำหนดตารางเดินรถ แบ่งเป็นขบวนขาออกจำนวน 15 ขบวน และจำนวนขาเข้าจำนวน 15 ขบวน รวมเป็น 30 ขบวนต่อวัน ใช้เวลาในการเดินทางจากลาดกระบังมายัง Laem Chabang ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ในโครงการ SRTO ประกอบไปด้วยรางรถไฟจำนวน 6 ราง สามารถเทียบขบวนรถไฟได้ถึง 8 ขบวนในเวลาเดียวกันสำหรับตู้สินค้าขาออก เมื่อรถไฟออกจาก ICD ลาดกระบังแล้ว ทาง ICD ลาดกระบังจะต้องส่งข้อมูลรายละเอียดของตู้สินค้าในขบวนนั้นๆ มายัง SRTO เพื่อ SRTO จะนำข้อมูลเหล่านั้นรวบรวมไปทำการ matching ที่สำนักงานศุลกากร Laem Chabang เมื่อพิธีการศุลกากรเสร็จสิ้น RMG จะทำการจับตู้สินค้าลงบนหัวลาก และนำตู้ไปส่งยังท่าเรือต่างๆ ภายในท่าเรือ Laem Chabang ในส่วนของตู้สินค้าขาเข้า เมื่อ SRTO ได้รับข้อมูลตู้สินค้าขาเข้า จากสายการเดินเรือแล้ว ให้ SRTO จัดหัวลากเข้าไปรับตู้สินค้ายังท่านั้นๆนำกลับมาขึ้นขบวนรถไฟกลับไปยัง ICD ลาดกระบัง จะเห็นได้ว่าการขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในระบบการขนส่งของประเทศ มีส่วนช่วยในการลดปัญหาการจราจร และลดปัญหามลภาวะทางอากาศ ในอนาคตเราจะเพิ่มศักยภาพในการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
หวังว่าบริษัท TIPS จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม และเป็นผู้ให้บริการสำหรับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ